สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทีมงานตอกไข่ใส่สตั๊ดนะครับวันนี้ก็ยกมา2คู่เหมือนเดิมนะครับเป็นคู่ระหว่างลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโอแซเจอโมนาโกแล้วก็ลีดนะครับวันนี้เจอแมนซิตี้นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์กันนะครับก็สรุปผลบอลเมื่อวานนะครับในกลุ่มนะครับก็แตกกันไปทั้งตัวเน้นแล้วก็สเต็ป3ตัวนะครับก็อย่างที่เห็นทางด้านหน้าจอนี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดตัวเน้นแบบนี้ก็แอดไลน์ที่อยู่ด้านล่างมาได้นะครับ @ZABSPORT นะครับมีแอดนำหน้านะครับเดี๋ยวข้ามไปดูคู่แรกกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้ก็เป็นโอแซนะครับอันดับ17เจอโมนาโกอันดับ6นะครับ ลีกเอิงกลับมาเตะแล้วนะครับหลังจากที่ปิด ไปเตะฟุตบอลโลกมานะครับ วันนี้นะครับโมนาโกแน่นอนครับเป็นต่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอแซนั้นหนีตายก็ว่าได้นะครับอันดับ17ของตารางโมนาโกนั้นอันดับ6นะครับถือว่า ฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากเพียงแต่ว่าอันดับดีกว่านะครับโมนาโกเป็นต่ออยู่ครึ่งครบลูกนะครับข้ามไปดู Head to Head ที่เจอกันของทั้ง2ทีมนะครับก็10นัดล่าสุดที่เจอกันเป็นโอแซเอาชนะไป3นัดนะครับเสมอ2แล้วก็โมนาโกนะครับเอาชนะไป5นัดนะครับแน่นอนครับฤดูกาลที่แล้วเป็นโมนาโกนะครับเก็บชัยชนะไปได้หมดเลยนะครับชนะไปกับทั้ง2นัดนะครับ ไปดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านก่อนดีกว่านะครับทางด้านโอแซ10นัดล่าสุดนั้นชนะ3เสมอ4แล้วก็แพ้ไปแค่3นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะไฮดูสปิดไปนะครับในศึก กระชับมิตรสโมสรนะครับแล้วก็เสมอกับอองเช่นะครับ แพ้หนักล่าสุดก็คือที่แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ 5-0 นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้าน10นัด ของโอแซนั้นนะครับก็ชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้ไปซะ2นะครับก็คือแพ้โอลิมปิกลียงกับแพ้ลอริยงนะครับนอกนั้นก็เสมอแล้วก็เพิ่งมาชนะนะครับในเกมกระชับมิตรสโมสรนั่นเองนะครับข้ามไปดู ทางฝั่งของโมนาโกกันบ้างนะครับ10นัดล่าสุดของโมนาโกชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นะครับโมนาโกนั้นถือว่าฟอร์มดีนะครับเกมกระชับมิตรสโมสรยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ4นัด นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะลีดมา 4-2 นะครับในเกมกระชับมิตรนะครับแล้วก็เสมอกับฟิออนะครับเอาชนะเอมโปลี 1-0 แล้วก็เสมอกับเซบีย่า 1-1 นะครับเดี๋ยวไปดู ผลงานการเล่นเป็นเกมเยือน10นัดนะครับของ โมนาโกกันบ้าง10นัดล่าสุด เล่นเป็นเกมเยือนชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นะครับก็คือแพ้ต่อซับซอนสปอร์ครับในศึก ยูโรปาลีกนะครับ 4-0 แล้วก็แพ้ต่อลิวนะครับ 4-3 นอกนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ6นัดติดนะครับก็เป็นชนะ3แล้วก็เสมอ3นะครับ ไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันดีกว่านะครับแต่5ทุ่มบ้านเรานะครับแน่นอนครับวันนี้โอแซเนี่ย มีกองหน้าอย่างเอไมเนียงนะครับกองหน้าที่ประสบการณ์สูงนะครับจับคู่กับนูโน่คอสตานะครับกองกลางก็มี กิเมนซ่านะครับตาโอเล่ซินายโยโก้พวกนี้นะครับ โมนาโกแน่นอนครับมา 4-4-2 อยู่แล้วกองหน้าก็เป็นฮัสซัมเบนยัดเดอร์แล้วจับคู่กับแบดเอมโบโลนะครับ แล้วก็มีปีก ทีมชาติโปรตุเกสอย่างเกลสันมาตินนะครับถือว่าวันนี้โมนาโกมาระดับ full team แน่นอนนะครับไปดูตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บนั้นไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ของโมนาโกนะครับก็เจ็บแค่2ตัวเองอย่างเควินโวแลนนะครับ สถิติมันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่โมนาโกกับโอแซนะครับ head to head อย่างที่เกริ่นไว้นะครับก็เป็นโมนาโกครับเปิดมาต่อครึ่งครบลูกวันนี้มองว่าโมนาโกไม่น่าจะใช่งานยากอะไรนะครับน่าจะบุกไปเอาชนะโอแซได้นะครับทีมเวิร์กดีกองหน้าดีนะครับลูกทีมของฟิลิปเคมองเนี่ยผมว่ามีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะโอแซได้แน่นอนนะครับ ข้ามมาดูคู่ที่2นะครับคู่วันนี้ลีดยูไนเต็ดนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตะตอนตี 3บ้านเรา นะครับ ลีดวันนี้เปิดเอลแลนโรดนะครับถือว่าเป็นงานหนักเลยนะครับเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้แฮนดิแคปเปิดมาแมนซิตี้นี่ต้องมี2นะครับถึงจะผ่านได้นะครับเดี๋ยวไปดู Head to Head ของทั้ง2ทีมกันดีกว่านะครับ Head to Head ของทั้ง2ทีมนั้นเจอกันมา7ครั้งนะครับเป็น ทางด้านลีดเอาชนะไป2เสมอ2แล้วก็แมนซิตี้เอาชนะไป3นะครับฤดูกาลที่แล้วเป็นแมนซิตี้เอาชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับยิงไป11ลูกนะครับบุกมาถล่มลีดคาบ้าน 4-0 แล้วก็กลับไปที่บ้านก็เอาชนะไป 7-0 นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลที่อาจจะแพ้ทางไปแล้วก็ว่าได้สำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับมาเจอแมนซิตี้ช่วงนี้นะครับไปดู10นัดล่าสุดของลีดกันก่อนดีกว่าชนะ4นะครับไม่เคยเสมอแล้วก็แพ้ไปซะ6นัดล่าสุดอย่างที่บอกไปก็คือแพ้โมนาโกนะครับที่เพิ่งวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะครับคาบ้าน 4-2 ในศึกกระชับมิตรสโมสรนะครับเอาชนะเรอัลโซเซดัดในบ้าน 2-1 นะครับแล้วเอาชนะเอลเช่นะครับ10นัดล่าสุดสำหรับการเล่นในบ้านของลีดนั้นก็ชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้ไป3นะครับล่าสุดที่ชนะก็คือ นู่นเลยครับต้องย้อนกลับไป ที่เพิ่งเอาชนะได้นะครับ แมนซิตี้นะครับ10นัดล่าสุดนะครับชนะไป7เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับแมนซิตี้นั้นนัดล่าสุดก็อย่างที่รู้กันนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ ลิเวอร์พูลมาในศึกคาราบาวคัพนั่นเองนะครับส่วนเล่นในเกมเยือน10นัดล่าสุดชนะ4เสมอ5แล้วก็แพ้ไป1นะครับแมนซิตี้เล่นเกมเยือนก็ประคองเอาตัวรอดได้นะครับหลังๆมา5นัดล่าสุดนั้นยังยิงไม่ขาดสักเท่าไหร่ นะครับก็เพิ่งเอาชนะเลสเตอร์ก่อนปิดฤดูกาลนะครับที่จะไปเตะบอลโลกนะครับ 1-0 ข้ามมาดู line up ของทั้ง2ทีมมันก่อนดีกว่านะครับลีดวันนี้ก็แน่นอนครับ ผู้รักษาประตูนะครับอย่างเอ็มเบเล่นะครับพวกนี้มาหมดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ลีดเนี่ยขาดตัวหลักค่อนข้างเยอะนะครับมีอารอนซันแล้วก็แซมกรีนวูดนะครับอารอนซันนี่ปีกทีมชาติสหรัฐนะครับกลับมาแล้วนะครับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับ เอ็นกอนโดนะครับพวกนี้นะครับไม่ใช่ตัวผู้เล่นหลักนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ก็แน่นอนครับมา full team แน่นอนครับผู้รักษาประตูเอเดอร์สันเจากันเซโลนะครับราฟาเอลคันจินะครับโดมินิกลาปอต นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับกองหลังอย่าง นาธานอาเก้นะครับกองกลางวันนี้อัดมา3ตัวเลยนะครับก็คืออินไคกูเดกันนะครับโรดี้แล้วก็เควินดูบอยส่วนกองหน้านะครับ3ประสานในแนวหน้าก็คือฟิลโฟเดนนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ริยาดมาเลสที่ฟอร์มดีนะครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับของ ลีดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมีตัวผู้เล่นที่ติดครับติดโทษแบนด้วยอย่างเทเลอร์อดัมนะครับไม่ได้ลงสจวตดัตลาสนะครับโรดิโก้แพทริกแบมฟอร์ดเนี่ยเจ็บยาวเลยนะครับยังไม่ได้ลงเลยนะครับแจ็คแฮร์ริสันพวกนี้เป็นตัวหลักหมดนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับดิโอโก้ลอเรนเต้นะครับศูนย์หน้าก็ยังไม่ได้ลงนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็มีรูเบนดิอาร์นะครับเควินฟิลิปแล้วก็จูเลียนอัลวาเรสนะครับอาจจะยังไม่ได้ลงสนามเพราะว่า ฉลองแชมป์กับ อาร์เจนตินามานะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับต้องรอเช็คความฟิตก่อนนะครับ เรทราคาเนี่ยวันนี้แมนซิตี้เปิดมาลูกครึ่งควบ2นะครับผมว่าวันนี้ทั้งระบบทีมนะครับแล้วก็สามประสานในแนวหน้าของแมนซิตี้วันนี้บุกไปเอาชนะลีดได้แน่นอนฟันธงครับวันนี้ผมมองว่า ลีด ไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับผมมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะได้แน่นอนนะครับอย่างน้อย 3-0 นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับถ้าไม่อยากพลาดตัวเน้นหรือสนใจกำลังมองหากลุ่มแนวทาง ฟุตบอลดีๆนะครับอย่างเมื่อคืนผลงานก็เมื่อกี้ก็เพิ่งเกริ่นไปแล้วนะครับก็แอดไลน์ด้านบนมาได้นะครับ @sport นะครับเพื่อที่จะ มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและรับฟังเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพยายามจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ